โอ้ย เอ๋มันชีละ โอ้ยหาจริง หยุดไม่ได้ด้วยจริงแล้วบางทีนะแม่ เดี๋ยวถ้านึกขึ้นมาได้คำเนี่ยเดี๋ยวไปเล่าให้เพื่อน นุ่นฟังเลยด้วยคำตาย เหนื่อยพอ แล้ว คนเข้ามาทีหลังงงคำอะไรวะเนี่ย เบาได้เบาคำแม่นั่นแหละ เขาพูดอย่างนี้จริง คำแม่เอาไปหมดเลย เสียงน้องสาว อะไรนะเสียงน้องสวยมาเลย ไล่แล้วไล่แล้ว ไล่แล้วไล่แล้ว โอ้ย โอ้ย โหเหนื่อยมาก แม่พักเลยไหม นั่งอยู่คนเดียว เข้ามาปุ๊บขำตามแม่เลย600 กว่าคนเนี่ยนั่งขับใหม่ๆทุกคนนะคะเนี่ยโอ้ยเหนื่อย พอหยุดขายกุ้งเป็นดีมากค่ะ ยังมาคอมเมนต์ให้ขำอีก โอ้ยเหนื่อย ขำเหนื่อยเหนื่อยจริงค่ะ มันหาจริง โอ้โหจะได้เล่นไหมเนี่ยคือเนี่ย <coughs> โอ้โห ขายขำ เอ้ยเหนื่อย ดูไลฟ์แม่ก็มันก็ไม่มีสาระอะไรมากค่ะคุยกันไปฮาๆกันไป ทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะ6 โมงดูที่อีกชั่วโมงจะหยุดไหม แม่เก็บแรงไว้ขำน้ำดงคืนนี้ด้วยค่ะ เอาทุกคนตุ้งกันที <coughs> 6 โมงแล้วแม่ก็พอเราจะเล่นก็ ถามคำอะไรกันอ๋อ แล้วก็อีกประมาณชั่วโมงเนี่ยค่ะลองดูดิเราก็จะเริ่มแต่งหน้าแต่งตาเดี๋ยวก็แต่งในรถกันไปก่อนพอฝนหยุดก็เล่นได้เลย เราวงเก้ารอบน่าจะไม่อยู่เลยค่ะมันหนักมันมืดมากอะแล้วลมแรงมาก ช่ำมากเลยค่ะ ขออภัยขออภัยที คุยแค่นี้ก็หาได้ ก็หาจริงแต่เพลงอะ ฟังแม่คุยก็หามาก